โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ
ก็
วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Los Angeles Times นะครับ
ไม่มีอะไร
ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะอืม
นี้ นะครับ
มา
การใช้โทรศัพท์
มาทำคลิปต่อจากเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ผมได้รีวิวการอัปเดตเกมไปนะครับ
ภาพ
ก็
แรกนะครับ
ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีมากนะครับ เออ
ก็
แล้วคลิปนี้ผมก็จะมาทำต่อในเรื่องของการใช้โทรศัพท์ แล้วก็ อืม หลายๆอย่างในเกมนะครับ วิธีการใช้มันก็ไม่ยากมากเลยนะครับ ก็แบบ
โอเค แรกก็
อืม มันก็เหมือนเกม จี ที เอ นะครับ ก็แบบ จี ที เอ ภาคห้าอะไรแบบนี้นะครับ
ภาพ
อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมจะพาไปดูก็คือการตั้งค่านะครับ มันก็จะมีการตั้งค่า แล้วก็มีรูปภาพ มีกล้อง แล้วก็มีการโทรศัพท์นะครับ อย่างแรกที่ผมจะทดลองให้ทุกคนดูเลยครับ ก็คือการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปก็กล้องมันก็ชัดมากนะครับ แต่ว่าเวลาถ่ายมันก็จะไม่ได้ไปอยู่ในเครื่องเรานะครับ มันก็จะอยู่ในโทรศัพท์นะครับ อืม โอเค อย่างต่อไปเลยนะครับ ที่ผมจะพาไปดูเลยนะครับ ก็คือการตั้งค่านะครับ มันก็จะมีตั้งค่า wallpaper แล้วก็ ตั้งค่าพวกอะไรแบบนี้นะครับ อืม แล้วก็ตั้งค่าเคสนะครับ แล้วก็ ตั้งค่า อืม คุณภาพ แล้วก็ แล้วก็ตั้งค่า อืม อืม อะไร ตั้งค่าโทรศัพท์ว่าจะเอาแบบใหญ่หรือว่าจะเอาประมาณปานกลางหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ
ก็
แล้วก็
การ
มาดูในการโทรกันเลยนะครับ การโทรก็จะมีประมาณนี้นะครับ เออ อืม ประมาณนี้นะครับ
อย่างเช่น
เดี๋ยวผมจะโทรเบอร์นี้ให้ดูเลยก็ได้นะครับ เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ลับหน่อยนะครับ เออ ลองฟังดู มันก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ เออ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากสักหน่อยเลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองอีกเบอร์ให้ดูก่อน โอเคนะครับ เบอร์นี้ไม่ได้นะครับ อืม
มันมันจะทำความสะอาดรถมาก
ก็มันจะใช้ได้แค่เบอร์เดียวนะครับ เบอร์หกหกหกนะครับ
ทำ
อืม
บ้างเลย
แล้วเราก็จะมาดูวิธีการเสกรถกันนะครับ ว่าจะเสกยังไงนะครับ เดี๋ยวขอ ดูก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอย้ายมาตรงนี้ดีกว่า เสกตรงนี้ดีกว่า มันมีรถ เอ็น พี ซี นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ รถคันแรกนะครับ ก็คือ เครื่องบินนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ อ่า เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ ประมาณนี้นะ แล้วก็มันจะมีรถ อ่า รถเครื่องด้วยนะครับ อืม ประมาณนี้นะ เออ มันก็มีรถเพิ่มเข้ามาหลายอย่างอยู่นะครับ อืม ไม่รู้ว่าการอัปเดตต่อไปข้างหน้ามัน
ทีนี้ก็จะ มา นี่นะครับ
น่าจะเพิ่มเข้ามาเยอะแน่นอนเลยนะครับทุกคนนะ อืม
ภาพ
แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีการ สมมุติว่าตอนนี้มันค่ำแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะกดที่ตัวสองทีนะครับ
แล้วก็
กดไปนะครับ
การ
กดย้ำไปที่ตัวสองทีนะครับ อืม
แล้วก็ให้เรากดไปที่
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
กดแตะที่ตัวสอง
อืม ปึ๊บ ปึ๊บ
ก็
ปึ๊บ
ที่
ประมาณนี้นะครับ โอเค กดไปที่ตัวสองทีนะครับ
แล้วก็มันจะขึ้นตรงนี้ให้
แล้วก็กดออกไปนะครับ อืม
ให้กดที่นี่ตรงนี้ แล้วก็กดออกไป
กดออกไปอีกทีครับแล้วก็ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ให้มาที่
อะไรไม่รู้ครับ
ให้มาอันตรงนี้นะ
แล้วก็กดอันแรกเลยนะครับ
ให้กดอันแรกเลยนะครับอืม
อืม แล้วมันก็จะเช้าให้เรานะครับ
โอเคประมาณนี้นะก็จะมีประมาณนี้
อ่า ประมาณนี้นะ มันก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของรถกันต่อเลยนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับอืม
ตรงนี้ทางฝั่งตรงนี้ก็ขอจบ
ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้
ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็มาดูในทางฝั่งของ
ตรงนี้ก็จะเป็น
skin การแต่งตัวละครนะครับ
ที่แต่งตัว
มันก็สามารถแต่งข้างนอกเกมหรือว่าในเกมได้นะครับ
ได้
แล้วก็มันจะมีกระเป๋าให้ดูนะครับ
หลายทาง
อืม
ตีนะครับก็เราสามารถใส่ตรงนี้
ใช่นี่ก็จะเป็น skin สตีฟนะครับ เออ แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะครับ อืม
สามารถใส่
อย่างที่ผมเคยบอก อย่างที่ผมเคยบอกไปเลยครับ โอ้โห
ใส่ได้เลย
โอเค เดี๋ยวเราไปขี่รถให้ดูกันเลยดีกว่าไป โอเค
ก็รอสักพักนึง
ก็มันก็จะสามารถเสกหมวกกันน็อกขึ้นมาได้นะครับ บางตัวละครนะครับ แต่ว่าบางตัวละครมันจะเสกไม่ได้นะครับ อืม อย่างตัวนี้เราก็ อืม มันใส่ไม่ได้นะครับทุกคนนะ เออ แล้วก็อย่าไปใส่มันดีกว่า เดี๋ยวลองอีกทีก่อน มันใส่ไม่ได้นะครับ อืม ใส่ไม่ได้ก็อย่าไปใส่มันเลยนะครับทุกคนนะ เออ ใส่ไม่ได้ก็เอามา
ช่างมันดีกว่านะครับ
ออกก่อนนะครับ
อย่าไปซื้อเลย
อืม เดี๋ยว
เพราะว่าผมใส่ตัวละครมาผิดนะครับตัวละครมันต้องเป็นผู้ชายที่แบบไม่มี
เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของไอ้นี่ดีกว่านะครับ
แบบนี้นะโอเค
มันเสกไม่ได้นะครับทุกคนนะ
ก็
มา
ไป
เดี๋ยวเราจะพาไป
อัน
ดูไอ้นี่เลยนะครับทุกคนอ่า
อันที่สามก็จะเป็น
มาดูทางฝั่งของการท่าทางของตัวละครนะครับ
ท่าทางของ ตัวละครของเรานะครับ มันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ
มันก็ มันก็จะมีหลายท่าทางมากเลยนะครับ
ก็จะมี
อืม
ประมาณนี้นะ
มันก็จะมีท่าทางเต้นหลายท่าทางนะครับ แล้วก็มันจะมีท่าทางกินดื่มเหล้าด้วยนะครับ
มีการดื่มเหล้าด้วยนะครับ
แต่ไม่แนะนำนะครับ คลิปนี้ไม่แนะนำให้ดื่มเหล้านะครับเออ
เราไม่แนะนำให้ดื่มเหล้านะครับ
สำหรับใครที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ ห้ามดื่มนะครับ เออ ผมไม่อยากให้ดื่มอ่ะ ก็แบบ
ตรงนี้ก็จะเป็น
มันไม่ค่อยดีนะ
การ
อย่าไปดื่มมันเลย โอเค อืม มันก็มีเท่านี้นะครับทุกคนนะเออ
โอเคนะครับ
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ตัวเกมมันก็อยู่ในตัวเกมช่วงเบต้าอยู่เลยนะครับทุกคนนะมันก็จะไม่ค่อยเต็ม
ตรงนี้ก็จะเป็นที่การตั้งค่ารถนะครับอ่า ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดดิฟนะครับ
อะไรสักเท่าไหร่นะครับทุกคนนะ
เราจะปิดหรือว่าเราจะเปิดก็ได้นะครับแต่ถ้าเปิดเราก็จะไม่ดิฟรถ
คลิปนี้ก็จะมีตัดบางช่วงนะครับก็เพราะว่าคลิปมันยาวเกินนะครับอืม
รถมันจะดิฟ มากเลยนะครับ
โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปขี่รถเล่นดีกว่านะครับทุกคนนะ ไปไปขี่รถเล่นกันดีกว่า ไปกันเลย เกมนี้ก็จะมันออกมาได้นานแล้วนะครับ ก็ผมเพิ่งมารู้จักตอนที่อยู่ ไม่นานนี้นะครับผมได้ผมได้ก็คือผมได้ไปศึกษาเกมมานะครับ ก็ได้ไปค้นหาเกมจนเจอเกมนี้นะครับ
เวลา
ก็แบบ มันน่าเล่นดีนะครับ ผมก็เลยโหลดมาเล่นนะครับ แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีการปิดการดิฟรถนะครับ
อันดับแรกก็เราไป กดนะครับ
ก็ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้นะ ผมก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอืม
ผมจะเลี้ยว
มันก็จะไม่ดิฟให้เรานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อืม โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆต่างๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ก็จะมีประมาณนี้ ก็ไอ้พวกไอ้พวกที่อยู่ข้างด้านบนนี้นะครับก็
จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย